สวัสดีค่ะ พี่น้องคะทักทายกันเว้าข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำศิลปินต่างๆ พี่น้องเอ้ยคลิปนี้เว้าเกี่ยวกับอุบัติเหตุอีกแล้ว อุบัติเหตุนะคะ เกิดขึ้นกับรถตู้นางเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง รถตู้นางเอกหมอลำยางแตกค่ะบ่ว่าจะเป็นนางเอกสุสายใยนางเอกอ๋อมแอ๋มน้องอ๋อมแอ๋มเนาะเพิ่นได้โพสต์ออกมาให้เฮาได้เห็นนะคะพี่น้องที่แรกนั้นเห็นคลิปพี่น้องเห็นคลิปจากนางเอกสุสายใยเพชรบ้านแพงพี่น้องเพิ่นโพสต์คลิปขึ้นมามีว่าซั่นยางรถตู้แตกไข้อยู่วิ่งไม่เร็วตอนอยู่ในอำเภอเมืองอุดร ช่างอยู่ไหนช่วยทีไข้อยู่บ่มีไผท่านเป็นหยังมาเด้อขวัญเอ้ยว่าซั่นมาเด้อขวัญเอ้ยคือว่าพี่น้องเห็นคลิปน้ำเพิ่นแล้วโอ้ยใจบ่ดีเลยทีเดียวเพราะว่ายางรถแตกคักแตกแน่อีหลีพี่น้องคือมาแตกคักแท้ล่ะสาวน้ำยืนเบิ่งล่ะป๊าดแม่พี่น้องเอ้ย อันยางเสื่อมสภาพเบิดสภาพบ่หรือจังใดนี่มาเห็นทางด้านของน้องอ๋อมแอมค่ะนางเอกอ๋อมแอมเพิ่นกับโพสต์คือกันพี่น้องเพิ่นโพสต์ขึ้นมาว่า เป็นบุญที่ รถไม่เสียหลัก แตกคักแตกแน่แท้น้อยางเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อก่อนปีใหม่โชคดีที่ขับไม่เร็วมีสติจอดข้างทางพิกัดในเมืองอุดรช่างที่ไหนมีบ้างคะ ว่าสั่นรถตู้หรรษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปลอดภัยทุกคนค่ะเพิ่นว่าป๊าดพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ยางแตกเป็นแตกคักแตกแน่แต่ว่าไข้แน่ที่เพิ่นขับบ่เร็วคือว่าเนาะแล้วก็คุมรถจอดข้างทางได้ป๊าดคือเก่งแท้ละพี่น้องเพราะว่าถ้ายางรถแตกนี่โอกาสรถเสียหลักนี่หมุนนี่เนาะโอกาสเสียหลักไปชนต้นไม้ไปชน รถคันอื่นหรือว่าเสียหลักพลิกคว่ำนี่โอกาสที่จะเกิดแบบนั้นสูงเลยทีเดียวถ้าไปเร็วๆเนาะแต่นี่ถือว่า พี่น้องเอ้ยเป็นบุญอีหลีมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยพุ่นน่ะนางเอกอ๋อมแอม นางเอกสุสายใยนะคะพี่น้องส่งกำลังใจนะคะขอส่งกำลังใจให้ทั้งสองเนาะทั้งสองคนที่โพสต์มาเพิ่นไปนำกันหลายคนแม่นบ่คะพี่น้องเพิ่นไปนำกันหลายคนเนาะโอ้ยเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย สภาพรถ สภาพยางรถแม่นล่ะเนาะสภาพยางรถพี่น้องลักษณะแบบนี้เอ๊ะเพิ่นคือจังว่าเพิ่นเพิ่งเปลี่ยนยาง อันก่อนปีใหม่เอ้า ถ้าว่ายางเพิ่งเปลี่ยนใหม่หรือว่า ยางถือเขาเอายางเก่าเปลี่ยนให้บ่พี่น้องหรือจังใด เบิ่งแล้วเป็นตายางเก่าแล้วแม่นบ่เป็นตาผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วจั่งซี้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนใหม่หรือจั่งใดเนี่ยเนี่ยเพิ่นว่ายางเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อก่อนปีใหม่ว่าซั่นอุ้ยพี่น้องเอ๋ยต้องเช็คดีๆเนาะยามเปลี่ยนยางต้องเบิ่งสภาพยางเนาะอันเบิ่งก็บ่ค่อยเป็นบอกวิธีเบิ่งสภาพยางเนี่ยพี่น้องลางเทื่อผู้หญิงแม่นบ่คะก็คือถ้าเพิ่นไปเปลี่ยนเองจั่งซี้เนาะเบิ่งสภาพยางหรืออีหยังจั่งใดยางแบบนี้นี่เกิดขึ้นจั่งใดเกิดขึ้นได้จั่งใดพี่น้องถ้าเพิ่นว่าเพิ่งเปลี่ยนยางก่อนปีใหม่นี่เองแสดงว่ายางยังใหม่อยู่แม่นบ่พี่น้องยางยังใหม่ยังคือสิแตกคักแตกแน่แท้เกิดจากอีหยังจั่งใดแบบนี้ผู้ใดมีความรู้ด้านนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแน่แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อจะได้ฮู้ไปนำกันจั่งซี้นะคะป๊าดเนาะป๊าด FC แห่ส่งกำลังใจรัวๆเลยพี่น้องคะรวมไปถึงนี่พ่อโจเพิ่นก็ว่าปลอดภัยปลอดภัยออฟสุรพลปลอดภัยนะคุณทุกคนเพิ่นว่าแล้วก็มีหลายๆคนปลอดภัยนะน้องสาวโชคดีปลอดภัยห่วงใยเด้อเพิ่นว่าทำไมแตกคักแท้ว่าซั่นกะจังว่านี่ล่ะพี่น้องคือแตกคักแท้คืองงนะคะพี่น้องตอนนี้ว่าเอ้ายางเพิ่งเปลี่ยนยางเพิ่งเปลี่ยนหรือว่าถือเขาเอายางเก่าให้บ่นะสภาพตอนเฮาเปลี่ยนเฮาก็ต้องเบิ่งอยู่อันหรือเกิดขึ้นจังใดสภาพตอนมันแตกลางเทื่อยางอาจจะใหม่ๆอยู่แต่ว่าตอนแตกมาแล้วแนมเบิ่งสภาพอาจจะเป็นเก่าๆบ่พี่น้องทั้งๆที่เป็นยางใหม่นั่นล่ะแม่นบ่หรือจังใดพี่น้องลองวิเคราะห์นะคะแล้วก็ลองคอมเมนต์มาแน่แล้วกันเนาะหรือว่าคอมเมนต์แนะนำในส่วนของการเบิ่งสภาพยางอีหยังจังซี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆเชื่อว่าหลายคนบ่ได้ฮู้คือกันดอกพี่น้องบ่ได้ฮู้ซ้ำกันคือว่าเนาะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีความรู้ด้านนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้บอกกันเบิ่งแล้วกันนะคะพี่น้องแต่ถือว่าป๊าดพี่น้องโชคดีอีหลีโชคดีอีหลีที่เห็นยางรถแบบนี้แล้วบ่เป็นหยังกันบ่พากันเป็นหยังนี่เนาะถือว่าโชคดีแฮงคุณพระรักษาอีหลีนะคะหลายคนเขาไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจเนาะให้ทั้งสุสายใยนะคะแล้วก็อันทางด้านของน้องอ๋อมแอมนำนะคะเพิ่นก็มาตอบค่ะพี่น้องมาตอบคำห่วงใยของพี่น้องคอมเมนต์ของพี่น้องเพิ่นว่าขอบคุณทุกกำลังใจและคำแนะนำในการดูเช็คยางนะคะเป็นประโยชน์มากเลยค่ะปกติก่อนออกเดินทางจะเช็คทุกรอบเลยค่ะลมยางเช็คทุกอาทิตย์แต่รอบนี้รู้สึกเหมือนเครื่องมันสั่นๆมา 2-3 วันก็พากันเช็คหาสาเหตุแต่ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรแต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วและยังโชคดีมากๆที่ไม่ได้เสียหลักไม่ได้ระเบิดจนทำให้ประคองรถไม่ได้ และโชคดีกว่านั้นคือเกิดอยู่ในพื้นที่ในเมือง เพราะก่อนหน้าเดินทางผ่านภูเขาหลายร้อยโล นับเป็นบุญพวกเรามากๆ ค่ะ เพิ่นว่า นี่คือน้องอ๋อมแอ๋มเพิ่นมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ส่งกำลังใจ ผู้ที่คอมเมนต์ไป ส่งกำลังใจไปด้วยความห่วงใย คือว่าเนาะ เห็นสภาพยางรถที่แตกแล้ว ถ้าเพิ่นบ่ว่าเพิ่นเปลี่ยนยางรถเบิ่งก่อนปีใหม่นี่ สิบ่เชื่อเลยเด้พี่น้อง สิคิดว่ายางรถนี่แบบเสื่อมสภาพ แบบถูกใช้งานมาหลายปีแล้วแบบนี้ หรือว่าเกิดจากหยัง เกิดจากแบบเพิ่นไปเปลี่ยนยาง ได้ยางเก่าบ่ หรือจั่งใดพี่น้อง จั่งใดก็ลองแสดงความคิดเห็นมาเบิ่งแล้วกันเนาะ ว่าเหตุการณ์แบบนี้นี่เกิดจากอิหยังนะคะ แต่ก็ยังโชคดีคือว่าที่บ่เป็นหยังกันพี่น้อง โอ้ยเนาะ เป็นบุญหลาย เป็นบุญหลาย เอา ปลอดภัย ปลอดภัย เดินทางไปไกลไปไกล ไปไสมาไสพี่น้อง ห่วงใยสู่คนนะคะ บ่แม่นแค่หมอลำเด้พี่น้อง ห่วงใยสู่คน ห่วงใยการใช้รถใช้ถนนกะปานนั้น ห่วงใยสภาพรถ ต้องมีการตรวจเช็คอยู่ตลอด คือว่าเพิ่นก็เช็คอยู่ตลอดว่าซั่น แต่ถ้าได้เห็นที่เพิ่นว่าเนาะ มีอาการสั่นของรถน่ะ สั่นอยู่ 2-3 มื้อแล้วแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้คือเฮาเบิ่งเองอาจสิบ่ฮู้ที่มั่นใจเนาะ ก็ต้องแวะเข้าไปแบบเช็คเบิ่งแหน่ นำอู่นำหยังก็ต้องแวะแหน่จักหน้อยหนึ่งจั่งซี้นะคะ แต่ด้วยความลางเทื่องานเพิ่นต่อเนื่องต่อเนื่องแบบกับเมื่อยบ่ได้พักจั่งซี้เนาะ ลางเทื่อกะเสี่ยงอันตรายพี่น้องคะ ได้แต่ส่งกำลังใจคือว่าเนาะ ทางที่ดีก็อยากให้ตรวจเช็คสภาพรถ สภาพคน การใช้รถกะระมัดระวังคือว่าเนาะ เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าเทื่อนี้กะปลอดภัยกัน ก็ถือว่าโอเค โชคดีพี่น้อง ก็ถือว่าไคอยู่ที่ปลอดภัยกันนะคะ มื้อนี้เพิ่นก็จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ทางอุบลรัตน์นะคะพี่น้อง ทางขอนแก่นค่ะ มื้อคืนนี้เพิ่นทำการแสดงอยู่ที่สกลนครเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่สว่างแดนดินสกลนคร มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่ไสล่ะ คิวงานพี่น้อง มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภออุบลรัตน์ เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ อยู่ที่ขอนแก่นนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปม่วนซื่น ไปตุ้มไปโฮม ไปให้กำลังใจนางเอกหมอลำเฮาหลายๆ แล้วกันนะคะพี่น้องคะ ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งกำลังใจให้สู่คู่สู่คนเนาะ ขอให้เดินทางใช้รถใช้ถนนปลอดภัยแล้วกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ